Traffic Channel T V Online.
สวัสดีครับ Traffic Channel ที วี Online ในวันนี้ครับผมนักข่าวหนีเที่ยวของเราครับชอบหนีเที่ยวจริงๆเลยครับสมศักดิ์ หิรัญรุ่งในวันนี้ได้หนีเที่ยวไปอยู่ที่วัดสลีโข พิตารามจังหวัดนนทบุรีครับ และก็เมื่อวานนะครับนักข่าวภาคสนามของเราได้ไปสำรวจในการสวดภาณยักษ์ใหญ่นะครับโอ้โหซึ่งเป็นกิจกรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นอย่างมากมายเลยครับในวันนี้เป็นวันสุดท้ายวันที่เจ็ดมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับสมศักดิ์ หิรัญรุ่งหนีเที่ยวอีกเช่นเคยครับวันนี้ไปติดตามครับอาจจะมีอะไรเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับผมโดยเฉพาะสังเกตให้ดีนะครับว่าวันนี้ ยอดกฐินจะเท่าไหร่ จำตัวเลขกันไว้ให้ดีๆนะครับไปพบกับนักข่าวภาคสนามสมศักดิ์ หิรัญรุ่งครับ
ขอบคุณครับคุณกิติคุณผมสมศักดิ์ หีระลุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel ที วี Online หรือบกเขาเปลี่ยนชื่อผมแล้วครับนักข่าวหนีเที่ยววันนี้เราผมก็มายืนอยู่ที่จุดวัดสิริโขนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายตอนนี้ อ่าประชาชนนะครับสาธุชนก็มาร่วมทำบุญถวายเพล นะครับวันนี้ก็เย็นนี้ก็มีรำวง ย้อนยุคนะครับเป็นคืนสุดท้ายของงานวัดสิริโขนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมภาพข่าวแบบเรียลไทม์ ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่จุดวัดสิริโขนะครับ ตำบลเทศบาล บางพลับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีขณะนี้ผมมายืนอยู่ณที่จุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือหลวงพ่อศิลาแรงเป็นที่กล่าวขานกัน ทั่วสารทิศและเป็นที่นับถือของชาวชุมชนชาว วัดสิริโขเพราะว่า ใครก็แล้วแต่ที่จะ มา ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือหลวงพ่อศิลาแรงนี้จะบนบานศาลเก่าขอ พรจากท่านไม่ว่าจะเป็นขายที่ดิน โชคลาภการงานความรักจะสมหวังสมความปรารถนาทุกประการครับเดี๋ยว ให้ท่าน มาชมครับ ว่าหลวงพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ มีความงดงามและ น่าเลื่อมใส ไปชมใกล้ๆกันเลยครับ
ไหนทุจ้ายังไง ไหนทุจ้ายังไงทุจ้ายังไงทุจ้ายังไง ไหนทุจ้ายังไงทุจ้ายังไง ไป ไหนทุจ้าให้พ่อดูก่อนทุจ้าทุจ้า ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน ทุจ้าทุจ้าหนึ่งสองสามทุจ้า
เค กาเมจรูเปริเค วิมา เน ตรวนาคาเน เค วันเต ภุมา จายันเน ยะคาคานาปนา คา
Traffic Channel T V Online.